ขวดน้ำยังไม่ได้เปิด ยื่นมาใกล้หลังจากโมลีกำลังนึกกระหายน้ำ หญิงสาวมองชายหนุ่มอย่างขอบคุณ พลางรับน้ำมาดื่ม จิตธิวัฒน์นั่งลงข้างเธออีกครั้ง ทั้งคู่ตกอยู่ในความเงียบงันหลังเล่าเรื่องราวจบ หญิงสาวมองแสงอาทิตย์คล้อยต่ำ และเปิดปากเล่าต่อว่า หลังจากนั้นคุณจินสุจีก็คอยหลอกหลอนคนที่พยายามจะมาอยู่ที่นี่ บ้านนี้เป็นบ้านเก่าใช่ไหม บางทีเธอก็แกล้งทำเป็นผีอายุร้อยกว่าปีหลอก จนไม่มีใครกล้ามาอยู่ที่นี่ อาศัยก็ไม่ได้ หรือถอนก็โดนขัดขวาง สุดท้ายบ้านนั้นก็ต้องยกบ้านให้กับญาติห่างๆอย่างฉัน โชคดีที่คุณจินสุจีถูกชะตาฉัน ไม่อย่างนั้นคงโดนตะเพิดไปอีกคน ทั้งที่เป็นเติมเต็มทรัพย์ปลายแถว ไม่ได้ใช้นามสกุลเดียวกันกับพวกเขาด้วยซ้ำ เฮ้อ แต่นายมนัสอะไรนั่นอายุสั้นจัง ถ้านับอายุก็น่าจะแค่ห้าสิบเองไม่ใช่เหรอ โมลีนึกสงสัย สมัยหนุ่มเล่นทั้งเหล้าทั้งยา ใช้ชีวิตเกินคุ้มขนาดนั้น ไม่แปลกที่ร่างกายจะทรุดโทรม จิตธิวัฒน์ไขข้อสงสัย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รู้กันดีในวงสังคม โมลีพยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจ แล้วเธอก็นึกสงสัยมาอีกข้อ และถามออกไปอย่างไม่ทันคิดว่า แล้วบ้านคุณไปไหนกัน คุณจินสุจีว่าหลังจากจบเรื่องไม่นาน เธอกลับบ้านก็พบว่าไม่มีใครอยู่แล้ว ถามจบก็เพิ่งนึกได้ว่าคำถามนั้นออกจะละลาบละล้วงไป ถึงเรื่องส่วนตัวของชายหนุ่มมากเกินไป ทว่าฝ่ายชายไม่ได้มีท่าทีถือสาอะไร เลือกจะตอบด้วยท่าทีสบายๆ เรื่องนั้นไม่ใช่ความลับอะไร หลังคุณปู่เกษียณ ท่านก็ป่วยและเสียไปก่อนที่ผมจะเกิดไม่นาน พอจัดงานศพท่านเรียบร้อย พ่อก็พาพี่วูดกับแม่กลับอเมริกา หลังจากได้กรีนการ์ด พวกเราก็ตั้งรกรากกันอยู่ที่นู่น จนพ่อเสียเมื่อห้าปีก่อน พี่วูดกลับมาดูงานที่ประเทศไทย ส่วนผมเพิ่งบินตามมาเมื่อปีที่แล้ว ผมรู้เรื่องอาจินจากไดอารี่ของพ่อ พอกลับมาเมืองไทยก็ตามสืบ แล้วก็รู้ว่าบ้านนี้มีผีสิง ผมติดใจมาตลอด ไม่นึกว่าจะเป็นอาจินจริงๆ แปลกเนาะ คุณโตมาในต่างประเทศแท้ๆ ดันเชื่อเรื่องผีสางอะไรพวกนี้ด้วย นึกว่าจะวิทยาศาสตร์จ๋ากว่านี้เสียอีก โมลีกล่าวอย่างแปลกใจ ที่ไหนก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้กันทั้งนั้น จิตธิวัฒน์แย้ง ก่อนถามต่อว่า แล้วจะช่วยอาจินยังไง นิมนต์พระเหรอ โมลีส่ายหน้า เล่าต่อว่า คุณจินซูจีบอกค่ะว่า คุณทิโมธีเป็นคนขังเธอ วิญญาณของคุณทิโมธีทิ้งปริศนาไว้ในบ้านหลังนี้ ถ้าไขปริศนาได้ เธอจะเป็นอิสระ ชายหนุ่มนิ่วหน้า แววตาแสดงความไม่เห็นด้วยขณะกล่าวว่า มันไม่เมคเซนส์เลย คนตายไปแล้วจะยังทิ้งปริศนาอะไรได้อีก ฉันก็สงสัยเหมือนคุณ แต่คุณจินสุจีเธอยืนยันอย่างนั้นนี่คะ ฉันจะไปแย้งอะไรได้ ฉันก็เห็นแต่วิญญาณเธอคนเดียว อย่าว่าแต่วิญญาณฝรั่ง วิญญาณอื่นก็ไม่เห็น ไม่รู้จะหาใครมายืนยัน โมลีส่ายหน้า ไม่มีทางอื่นจะมายืนยันความจริงข้อนี้ เฮ้อ คนที่รู้เรื่องก็ตายหมดแล้ว ตอนแรกที่ได้ยินว่าคุณเป็นหลาน ก็หวังพึ่งพ่อคุณเต็มที่เลย น่าเสียดาย ก็ต้องมาตามหาปริศนาที่ว่านั่น หญิงสาวกล่าวปิดท้าย ถึงเธอจะไฟแรงแค่ไหน วันนี้ก็คงไม่เหมาะแล้ว เธอยังมีเวลาว่างอีกมากระหว่างรอเรียกสัมภาษณ์ ต้องเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาด ตรวจสอบระบบไฟฟ้าและประปา แน่ละว่าโทรศัพท์ยังใช้ได้ทั้งที่มันน่าจะโดนตัดไปนานแล้ว แต่อย่างอื่นไม่แน่ ถ้าน้ำไฟใช้ไม่ได้ เธอจะต้องคิดใหม่เรื่องทำความสะอาด และเวลาในการค้นหาปริศนาก็จะลดลงครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อย การหาปริศนาในบ้านตอนกลางคืน ในบ้านที่ปราศจากไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องสนุก แล้วคุณจะเอายังไงต่อ จิตธิวัฒน์ถาม ต้องรอดูพรุ่งนี้ล่ะ เมื่อแสงไฟสว่างวาบ นั่นแสดงว่าอย่างน้อยไฟฟ้าก็ใช้ได้ โมลีตื่นแต่เช้ามาทำอาหารทิ้งไว้ให้รุ่นพี่สาว ที่ยังคงวิถีชีวิตเดิมคือเป็นพนักงานออฟฟิศ ขนอุปกรณ์ทำความสะอาดขึ้นรถมินิ ซึ่งบราลีบังคับให้ยืมมาบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เธอเดินทะลุไปยังครัว ก๊อกน้ำฝืดจนต้องออกแรงเพิ่มอีกเล็กน้อย แต่ก็มีน้ำไหลออกมาในที่สุด น้ำช่วงแรกเป็นสีขุ่น เมื่อขับไล่สิ่งสกปรกที่ตกค้างในท่อออกมาหมด น้ำค่อยคืนสู่ความใสสะอาด นั่นทำให้เธอยิ้มออกและเริ่มทำความสะอาดอย่างขมักเขม้น ชั้นบนมีห้องนอน คงเป็นห้องที่เกิดเรื่องคราวนั้น มันคงเป็นห้องนอนแสนอบอุ่นที่คู่รักได้หลับไหลเคียงกันทุกคืน ถ้าไม่เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นก่อน เธอคิดว่าอีกห้องเป็นห้องนอนแขก แต่ไม่ใช่ มันเป็นห้องสมุด ใช่ ห้องสมุด ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนห้องสมุดใหญ่ในคฤหาสน์ตามภาพยนตร์ แต่อย่างน้อยก็น่าจะมีหลักพันเล่มขึ้นไป มันเรียงอย่างเป็นระเบียบ มีทั้งหนังสือไทยและหนังสือต่างประเทศ ตายละ ทำไมมีเยอะขนาดนี้เนี่ย โมลีอุทานกับตนเองเมื่อเห็นจำนวนมากมายของมัน ซึ่งหมายความว่ามันเป็นงานหนัก แต่กระนั้นก็แฝงไปด้วยความยินดี โมลีเป็นนักอ่าน แต่ฐานะทางบ้านไม่อำนวยให้เธอซื้อสะสม ส่วนใหญ่จึงยืมจากห้องสมุดโรงเรียน โตขึ้นมาหน่อยก็เป็นหอสมุดมหาวิทยาลัย หนังสือที่ซื้อเป็นของตนเองมีน้อยเล่ม แต่ก็เก็บรักษาเป็นอย่างดี ไม่ได้ปล่อยให้จมกองฝุ่นเหมือนหนังสือในห้องนี้ หนังสือเก่าน่ะ คุณยายมาลีเจ้าของเก่ามอบให้ตอนซื้อบ้านมา หนังสือวรรณคดีไทยหลายๆเรื่อง เป็นฉบับตีพิมพ์ก่อนพ.ศ. สองพันห้าร้อย ด้วยซ้ำ แล้วฉันกับทิมก็ช่วยกันหาซื้อมาเพิ่มตอนที่บ้านใกล้เสร็จ เสียงหวานดังขึ้นอย่างไม่มีสัญญาณบอกกล่าว เห็นร่างโปร่งแสงลอยอยู่เหนือพื้นห่างออกไปไม่ไกลนัก โอ้ยคุณจิน มาให้ซุ้มให้เสียงหน่อยสิคะ โมตกใจหมด โมลียังทำใจให้ชินกับผีสาวที่ชอบผลุบโผล่ไม่เป็นเวลา แล้วนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ มาตั้งนานแล้ว แต่เธอมัวแต่อยู่ในห้องนั้น ฉันไม่ชอบ สายตาจินสุจีมองทะลุไปยังห้องอีกฝั่ง ผีสาวอธิบายเพิ่มเติมว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเข้าใจผิด จนต้องสูญเสียทิโมธีไป จินสุจีก็ไม่เคยไปยังห้องนั้นอีกเลย เธอไม่ต้องการเข้าไปในห้องที่เกิดเรื่องเลวร้ายนั่นอีก ห้องนี้คงจะต้องปัดฝุ่นจากหนังสือก่อน โมลีพึมพำและเริ่มปัดมัน ตอนแรกจินสุจีมีใจจะช่วยอยู่บ้าง แต่เมื่อพยายามแล้วก็ทำได้แต่ขยับหนังสือนิดหน่อย ออกแรงเพิ่มขึ้นก็ทำให้ฝุ่นหลุดจากหนังสือ พร้อมกับหนังสือเก่า ปกบางขาดแบ่งไปเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าช่วยแล้วไม่เกิดผลดี ให้ทำดีก็ทำได้ แต่นั่นต้องใช้สมาธิระดับสูง และสิ้นเปลืองพลังงานเป็นอย่างมาก จินสุจีที่ตั้งแต่เป็นผีมาก็อารมณ์แปรปรวนกว่าตอนมีชีวิตอยู่ก็จากไป โมลีไม่ได้ว่าอะไร เพราะคิดว่าเธอคงไม่มีแรงทำอะไรมากในยามกลางวัน งานปัดฝุ่นหนังสือเป็นเรื่องง่ายพอๆกับปอกกล้วยเข้าปาก แต่เมื่อคูณตัวเลขเข้าไปสัก สองพัน สามพัน เล่ม มันก็เป็นงานที่เหนื่อยไม่น้อย ฮัดชิ่ว ครั้งที่สาม เธอนับในใจ ครั้งแรกเมื่อชั่วโมงก่อน ตอนกองฝุ่นเริ่มจับตัวหนาอยู่บนพื้น และระยะเวลาระหว่างสองครั้งหลังหดสั้นลงผกผันกับชั้นความหนาของฝุ่น ยิ่งปัดหลายเล่มก็ยิ่งจามบ่อย นึกเสียใจที่ไม่ติดหน้ากากอนามัยมาด้วยสักอัน ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัว เสื้อผ้าเธอมีแต่ฝุ่น จามจนเริ่มแสบจมูก โมลีจึงตัดสินใจกวาดฝุ่นสักรอบ แล้วลุกไปล้างหน้าล้างตา และมือไม้ น้ำเย็นชะคราบสกปรก ช่วยให้รู้สึกสดชื่นกว่าเดิม ในห้องสมุดมีแต่หน้าต่างติดกระจกแบบใสและผ้าม่าน การทำความสะอาดโดยไม่เปิดพัดลม เพราะต้องระวังเรื่องฝุ่น ทำให้อากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อชุ่มหลัง ผ้าม่านนี้ก็ต้องซัก เธอพึมพำขณะจดบันทึกไว้ในใจ ก่อนจะทำความสะอาดต่ออะไรบางอย่างสะดุดใจหญิงสาว หญิงสาวยืดตัวเต็มความสูง มายืนกลางห้องขณะกวาดสายตาไปรอบๆ จนห้องสมุดจุหนังสือราว สามถึงสี่พัน เล่ม วางเรียงอยู่บนชั้นไม้ สิบชั้น สูง สามเมตร ความสูงนั้นทำให้เมื่อวางหนังสือแล้ว จะห่างจากเพดานเพียงเล็กน้อย และชั้นบนๆต้องใช้บันไดต่อขึ้นไปเพื่อที่จะนำหนังสือลงมาปัดฝุ่นทำความสะอาด เธอมองวนจากชั้นแรกซึ่งตั้งอยู่ด้านซ้ายประตู หนังสือแบ่งตามประเภท เรียงเล่มตามตัวอักษรภาษาไทยตั้งแต่กถึงฮ ตามด้วยภาษาอังกฤษ ตำราประวัติศาสตร์ ดนตรี วิทยาศาสตร์ ความรู้ทั่วไป และบันเทิงคดี สายตาเธอมาหยุดที่ชั้นหนังสือริมสุด ติดประตูด้านขวา หนังสือบนชั้นนี้ค่อนข้างเก่ากว่าเล่มอื่นๆเห็นได้อย่างชัดเจน ปฏิกิริยาสันดาปเปลี่ยนกระดาษขาวให้กลายเป็นสีเหลือง สันปกพิมพ์ด้วยแบบอักษรแบบเก่าอย่างที่ปัจจุบันหมดความนิยมไปแล้ว กลิ่นกระดาษเข้มข้นขึ้นติดจมูก ส่วนใหญ่เป็นวรรณคดีไทย นวนิยายยุคเก่า นวนิยายแปลจากต่างประเทศ เจ้าของเก่าถ้าจะชอบอ่านวรรณคดีกับนวนิยาย โมลีนึกขอโทษจินสุจีในใจ เมื่อเธอนึกจะขออู้สักเล็กน้อย นอกจากหนังสือที่น่าสนใจ ซึ่งโมลีอ่านได้หลากหลายแล้ว จำพวกบันเทิงคดีนั้นเธออ่านมากที่สุด มักใช้เวลาอ่านหนังสือ หลังจากเสร็จการบ้านและงานพิเศษ เธอเที่ยวเข้าออกห้องสมุดจนสนิทกับบรรณารักษ์แทบทุกคน ตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษา ค่อยๆไล่นิ้วไปตามนวนิยาย หนังสือบางเล่มอายุมากกว่าครึ่งศตวรรษ ผลงานของนักประพันธ์ไทยยุคแรกๆ หนังสือเก่าจนเหลือง หนังสือยุคนั้นคุณภาพค่อนข้างต่ำ ทั้งบางและฉีกขาดง่ายไม่ต่างจากกระดาษหนังสือพิมพ์เท่าไหร่ แม้ว่ายังแข็งแรง พอจะอ่านได้แต่ก็ต้องเบามือเป็นพิเศษ โมลีกวาดตามองหนังสือพวกวรรณคดี เธอคุ้นอยู่หลายเรื่อง ส่วนใหญ่เป็นวรรณคดีที่บรรจุอยู่ในแบบเรียน หรือคุ้นเคยเพราะเป็นวรรณคดีเรื่องดังที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จัก ส่วนเรื่องที่เหลือนั้นเธอไม่ค่อยคุ้นเคย ถึงขั้นไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรื่องเหล่านี้จัดเป็นวรรณคดีด้วย เธอตั้งใจว่าจะอ่านมันในคราวหลัง มือเรียวไล่ไปตามสันหนังสืออย่างเลื่อนลอย ก่อนชะงักเมื่อมือสะดุดกับหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มนั้นจัดว่าบางกว่าเล่มอื่นๆที่อยู่ใกล้กัน เมื่อพิจารณาให้ดี พบว่ามันยังอยู่ผิดที่ผิดทาง อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นว่าห้องสมุดที่นี่จัดไว้เป็นระเบียบ แยกประเภทเรียบร้อย เรียงตามตัวอักษร แต่หนังสือวางอยู่ผิดไปจากตำแหน่งของมัน หมวดอักษรพอพาน วรรณคดีเรื่องยาวเรื่องหนึ่ง ตีพิมพ์ทั้งหมดสามเล่มวางเรียงกัน ทว่าระหว่างหนังสือเล่มที่สองและเล่มที่สาม มีวรรณคดีเรื่องอื่นวางแทรกอยู่ กากีคำกลอน นอกจากเป็นละครคนละเรื่องคนละผู้แต่ง หนังสือเล่มนี้ควรจะอยู่ที่หมวดกอไก่ถึงจะถูก โมลีพยายามนึกเรื่องที่รู้เกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องนี้ กากี เรื่องราวของสตรีผู้ถูกประณามว่ามากรักหลายใจ ด้วยเหตุที่มีชายมาพัวพันกับเธอถึงสามราย หญิงสาวไม่แน่ใจว่าในสามชายนั้นมีใครบ้าง เรื่องราวมันเลือนลางอยู่ในหัว แต่คิดว่าอ่านทวนสักครู่ก็คงจบเล่ม มันบางนิดเดียวเท่านั้น หญิงสาวยืนพิงประตูอ่านหนังสือ ขยับยุกยิกไปมาเมื่อรู้สึกเมื่อยขบ เมื่อรู้สึกร้อนจนทนไม่ไหว ก็ตัดสินใจเดินออกไปอ่านข้างล่างเพื่อรับลมเย็น เดินไปเรื่อยๆ ก็มาถึงหน้าบ้านโดยไม่รู้ตัว หน้ากระดาษถูกพลิกไปทีละหน้าตามเวลาที่ล่วงเลยไป จนเนื้อเรื่องมาจบลงตรงที่นางกากีถูกลอยแพ โมลีส่ายหัวอย่างไม่เข้าใจ นางกากีมีชู้เลยโดนลอยแพ ผู้ชายก็มีส่วนผิดด้วยไม่ใช่หรอ ทำไมถึงไม่ถูกลงโทษ กากีถึงถูกลงโทษคนเดียวล่ะ โมลีบ่นในฐานะลูกผู้หญิง เวลาอ่านก็แอบลำเอียงเข้าข้างกันบ้าง ถ้าตัวละครเหล่านั้นไม่ได้เลวร้ายจนน่าไม่น่าเอาใจช่วย แล้วเธอก็พลิกไปจนถึงหน้าสุดท้าย คาดเดาว่าคงเป็นหน้าว่าง อย่างดีก็มีตราสำนักพิมพ์หรือตราโรงพิมพ์ แต่ว่า ตึง เสียงเหมือนอะไรบางอย่างล้ม หญิงสาวหันควับ แต่ไม่พบอะไรเสียหาย เธอมองไปรอบๆก็ไม่เห็นใคร แต่ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี โมลียังติดใจเรื่องไฟฉายกระบอกนั้น มันมาได้อย่างไร ที่นี่ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูง ต่อให้เป็นกลางวันก็อาจจะมีใครเข้ามาก็ได้หรือไม่ก็ คุณจิน คุณอยู่ไหม หญิงสาวตะโกนเรียก แต่ไม่ได้ยินเสียงตอบ ตุบ เธอตัวอ่อนทรุดลง ยังไม่ทันร้องสักคำ รู้สึกว่าถูกผลักจากด้านหลัง ล้มคะมำมาด้านหน้า ศีรษะกระแทกเข้ากับกรอบประตูไม้ แรงกระทบกระเทือนทำให้มึน แต่ยังไม่สิ้นสติ หญิงสาวพยายามกระเสือกกระสนลุกขึ้นยืน แต่ร่างกายทรยศความตั้งใจ ได้แต่ทรุดฮวบลงที่เดิม ภาพในครรลองสายตามืดลง ทว่าก่อนหมดสติ หูยังได้ยินเสียง ลานหน้าบ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้ สนามหญ้า แต่มีจุดหนึ่งที่โรยด้วยหินกรวด คืออีกฝั่งของบ้าน เสียงขูดระหว่างรองเท้ากับหินกรวด เนื่องจากฝีเท้าเร่งรีบ เธอไม่ได้หูฝาด ในบริเวณบ้านมีคนอื่นนอกจากเธอ ก่อนจะหมดสติไป ความหวาดกลัวโดดเข้ามาตะครุบเกาะกุมหัวใจของเธอ